Audio Jungle.
สวัสดีครับทุกท่าน ในบทที่ สี่ เราจะไปเรียนรู้เรื่องหลักการบริโภคอาหารของเด็กนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการหรืออ้วนกันนะครับ อาหารที่นักเรียนที่เริ่มอ้วนและอ้วนควรรับประทานแบ่งออกเป็น หก หมวด คือ หมวดที่ หนึ่ง น้ำนม นมเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย รวมทั้งเป็นแหล่งของวิตามินและแร่ธาตุ เช่น วิตามิน เอ บี และ ดี เด็กในวัยเรียนที่ต้องการลดน้ำหนักควรที่จะดื่มนมจืด หรือนมพร่องมันเนย หมวดที่ สอง ผัก ผักแบ่งเป็นผักชนิดกอ คือผักประเภทใบต่างๆ ซึ่งอุดมด้วยวิตามิน มีเส้นใยอาหารมากและพลังงานน้อย และผักชนิดขอ คือผักประเภทที่เป็นหัวและถั่วต่างๆ ซึ่งจะให้พลังงานมากกว่าผักชนิดกอ หมวดที่ สาม ผลไม้ ผลไม้เป็นแหล่งวิตามินและแร่ธาตุ แนะนำให้กินผลไม้แทนขนมหวาน แต่ควรเป็นผลไม้ที่มีรสหวานน้อยเช่น ฝรั่ง มะละกอ และส้ม หมวดที่ สี่ ข้าวและผลิตภัณฑ์จากข้าวและแป้ง ข้าวจะให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตจำนวนมาก แนะนำให้รับประทานข้าวที่ผ่านการขัดสีแต่น้อย ซึ่งจะให้ใยอาหารแก่ร่างกายอีกด้วย หมวดที่ ห้า เนื้อสัตว์และไข่ เป็นแหล่งของโปรตีนและมีไขมันจำนวนมาก เช่นหมูติดมันไข่แดง อาหารเหล่านี้ควรกินลดลงหรืองดไป หมวดที่ หก ไขมัน ไขมันที่ใช้ประกอบอาหารควรใช้น้ำมันจากพืช เช่น น้ำมันรำข้าว น้ำมันถั่วเหลือง เป็นต้น และอาหารสำหรับเด็กที่เริ่มอ้วนและอ้วน ควรรับประทานในสัดส่วนที่เหมาะสมคือ คาร์โบไฮเดรต ร้อยละ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ต่อวัน โปรตีนร้อยละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ต่อวัน และไขมันร้อยละ ยี่สิบ และ ยี่สิบห้า ของพลังงานทั้งหมดต่อวัน สรุปบทเรียนนี้อาหารที่ควรรับประทานสำหรับเด็กที่เริ่มอ้วนและอ้วน แบ่งออกเป็น หก หมวด ซึ่งควรบริโภคอย่างเหมาะสม เพื่อให้ความอ้วนลดลง และในบทต่อไปเราจะไปเรียนรู้หลักในการลดน้ำหนักกันครับ สวัสดีครับ